สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับวันนี้นะครับรายการคุยข่าวรอบโลกกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยสำหรับวันพุธที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็กลับมาพบกันนะครับวันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลคุณรัฐพลอ่อนสนิทและคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยนะครับเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มีตั้งแต่เรื่องของเมียนมานะครับเรื่องของการสัมภาษณ์พิเศษ เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนซึ่งก็ตอนนี้มีเสียงตอบ ตอบโต้นะครับหรือว่าเป็นความเห็นมาจากทางพระราชวังบักกิงแฮมแล้วนะครับ เรื่องของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ปรับปรุงครั้งใหญ่นะครับหลังจากที่ปิดให้บริการในช่วงโควิด สิบเก้า แล้วก็ส่งท้ายกันวันนี้ผู้สูงอายุ ในอเมริกาใช้ชีวิตเป็นปกติมากขึ้นนะครับหลังจากได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้เรื่องแรกที่เราจะเริ่มคุยกันก็ยังเป็นสถานการณ์ ในเมียนมาซึ่งมีการประท้วงอย่างต่อเนื่องนะครับหลายวันติดต่อกันมีผู้เสียชีวิตหลายคนแล้ว หลายประเทศมีท่าทีใช้มาตรการลงโทษต่อเมียนมาเพิ่มขึ้นนะครับล่าสุดก็เป็นออสเตรเลียด้วยวันนี้คุณคมสันจะมีสรุปสถานการณ์เมียนมาล่าสุดมาเสนอครับ
ครับผมคุณทรงพจน์ครับรายงานข่าวจากสำนักข่าว Voice of Myanmar นะครับแล้วก็สื่อหลายสำนักเปิดเผยว่าจอเมดลินคือสมาชิกพรรค เอ็น แอล ดี อีกรายนะครับที่เสียชีวิตขณะอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของเมียนมาโดยบาเมียวเทียนครับอดีตวุฒิสมาชิกเมียนมาครับบอกกับผู้สื่อข่าวว่าจอเมดลินเป็นผู้หนึ่งครับที่เข้าร่วมการประท้วงอย่างต่อเนื่อง รายงานข่าวครับระบุว่าครอบครัวของจอเมดลินได้รับการแจ้งให้เข้าไปรับศพนะครับในวันอังคารแต่ไม่ได้รับรายละเอียดเกี่ยวกับสาเหตุของการเสียชีวิตก่อนหน้านี้ครับคิงมองแลกนะครับซึ่งเป็นสมาชิกพรรค เอ็น แอล ดี รายแรกที่เสียชีวิตระหว่างถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่หลังโดนจับกุมตัวไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ ในส่วนของสถานการณ์การชุมนุมประท้วงนั้นครับมีรายงานข่าวนะครับว่ากลุ่มผู้ประท้วงราวสองร้อยคนในนครย่างกุ้งเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงนะครับตั้งแต่ช่วงค่ำของวันจันทร์ก่อนที่สถานการณ์จะคลี่คลายลงครับในช่วงเช้าวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นโดยไม่มีเหตุความรุนแรง ผู้เห็นเหตุการณ์ครับบอกว่าผู้ชุมนุมครับเป็นส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาหนุ่มสาวครับถูกต้อนเข้าไปให้หลบซ่อนตามอาคารบ้านเรือนในพื้นที่ของเขตซานชวงในนครย่างกุ้งนะครับหลังพยายามหลบหนีการปราบปรามของเจ้าหน้าที่ที่ยิงปืนแล้วก็ขว้างระเบิดใส่ ขณะที่เจ้าหน้าที่เมียนมาครับขู่ที่จะบุกค้นอย่างละเอียดเพื่อที่จะจัดการกับผู้ประท้วงกลุ่มนี้ ทางด้านเลขาธิการใหญ่ครับขององค์การสหประชาชาติอันโตนิโอกูเทเรสนะครับแล้วก็สถานทูตต่างๆในเมียนมาทั้งของสหรัฐอังกฤษแคนาดาและก็สหภาพยุโรปครับออกมาเรียกร้องให้หน่วยงานความมั่นคงของเมียนมาหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงแล้วก็ปล่อยให้ผู้ประท้วงนั้นกลับคืนสู่ครอบครัวของแต่ละคนอย่างปลอดภัยโดยไม่มีการจับกุม ข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติระบุนะครับว่านับตั้งแต่เกิดการเดินขบวนประท้วงต่อต้านรัฐประหารมีผู้เสียชีวิตในเมียนมาแล้วอย่างน้อย ห้าสิบ รายครับ ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัฐบาลออสเตรเลียครับมาลิสเพนได้ทบทวนรายละเอียดของโครงการความช่วยเหลือด้านกลาโหมระดับทวิภาคีที่ทำไว้แล้วอย่างจำกัดนะครับก่อนจะตัดสินใจระงับโครงการไว้ก่อนพร้อมสั่งการนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำส่งความช่วยเหลือและการสนับสนุนในส่วนของแผนพัฒนาต่างๆโดยตรงไปยังกลุ่มที่มีความเสี่ยงและก็ยากจนที่สุดในเมียนมาที่มีความจำเป็นด้านนี้เท่านั้น รัฐมนตรีท่านดังกล่าวยืนยันนะครับว่าการตัดสินใจที่มีออกมานั้นหลังจากที่ได้มีการปรึกษากันอย่างละเอียดกับหุ้นส่วนในประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้องครับโดยเฉพาะเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียนแล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็อินเดียครับคุณทรงพจน์ครับ
ขอบคุณครับคุณคมสันครับนั่นก็เป็นท่าทีของหลายประเทศนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการปรับความสัมพันธ์ที่มีต่อเมียนมาสืบเนื่องจากการรัฐประหารนั่นเองแต่แน่นอนนะครับหลายประเทศก็ใช้มาตรการลงโทษอเมริกานี่ประกาศมาตรการลงโทษไปแล้วนะครับแล้วล่าสุดสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานนะครับบอกว่าสหภาพยุโรปกำลังพิจารณาที่จะเพิ่มมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจต่อกองทัพเมียนมาเหมือนกันนะครับโดยจะมีการปรึกษาหารือกันในระดับรัฐมนตรีของสหภาพยุโรปในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมแต่ว่ามีเอกสารที่หลุดออกมานะครับแล้วก็บอกว่า จะมีการลงโทษโดยมาตรการลงโทษชุดใหม่เนี่ยจะเป็นการมุ่งเป้าไปที่ธุรกิจหลัก ที่เชื่อมโยงกับกองทัพเมียนมาโดยตรงนะครับเช่น Myanmar Economics Holdings Limited แล้วก็ Myanmar Economics Corporation สองเครือบริษัทนี้นี่ถือว่าเป็นเครือบริษัทใหญ่ที่มีธุรกิจมากมายตั้งแต่อุตสาหกรรมเหมืองแร่อุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มนะครับโรงแรมธนาคารบริษัทโทรคมนาคมต่างๆถือว่าเป็นบริษัทใหญ่ของเมียนมาเลยแล้วก็มีความเชื่อมโยงกับกองทัพเมียนมาด้วยสร้างรายได้มหาศาลให้กับรัฐบาลเมียนมานะครับโดยมาตรการลงโทษที่จะนำมาใช้เนี่ยนะครับทางสหภาพยุโรปจะห้ามนักลงทุนแล้วก็ธนาคารในยุโรปเนี่ยห้ามทำธุรกิจห้ามทำธุรกรรมต่างๆกับสองเครือบริษัทนี้นะครับ นอกจากนี้ก็คาดว่าจะมีการอายัดทรัพย์สินของผู้นำทหารและตำรวจเมียนมาที่สั่งการปราบปรามผู้ประท้วงในเมืองต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ห้ามการเดินทางของเจ้าหน้าที่เหล่านั้นรวมทั้งครอบครัวเข้าไปในยุโรป แล้วยังมีการพิจารณารายชื่อผู้ที่จะถูกลงโทษเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับนี่ก็เป็นเป็นกรอบการลงมาตรการลงโทษที่สหภาพยุโรปกำลังจะนำมาใช้กับเมียนมานะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของบริษัทต่างๆโดยเฉพาะบริษัทสิ่งทอนะครับซึ่งมีโรงงานตั้งอยู่ในเมียนมาหรือว่าใช้ซัพพลายเออร์อยู่ในเมียนมาเนี่ยก็ออกมาประกาศมาตรการต่างๆที่จะเป็นการตอบสนองต่อการรัฐประหารด้วยนะครับล่าสุดก็เป็นบริษัทแฟชั่นรายใหญ่อันดับสองของโลกนะครับ เอช แอนด์ เอ็ม จากสวีเดนก็ประกาศบอกว่าจะร่วมต่อต้านการรัฐประหารในเมียนมาโดยระงับคำสั่งซื้อเสื้อผ้าทั้งหมดจากเมียนมาแล้ว เอช แอนด์ เอ็ม ระบุในเว็บไซต์บอกว่า มีซัพพลายเออร์อยู่ในเมียนมาทั้งหมด สี่สิบห้า รายนะครับซึ่งตอนนี้ระงับคำสั่งซื้อจากซัพพลายเออร์เหล่านั้นทั้งหมดเลยนะครับ อุตสาหกรรมสิ่งทอในเมียนมาเนี่ยแม้ว่าจะมีขนาดเล็กกว่าประเทศเพื่อนบ้านก็คือบังกลาเทศไทยจีนแต่ว่าก็กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับมีโรงงานสิ่งทอผุดขึ้นประมาณหกร้อยแห่งสร้างงาน สี่แสนห้าหมื่น ตำแหน่งแล้วก็ถือว่าเป็นตัวดึงฉุดดึงเศรษฐกิจของเมียนมาในช่วงที่ปิดประเทศเนี่ยพอเปิดประเทศปุ๊บอุตสาหกรรมสิ่งทอถือว่าเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่เป็นตัวตัวนำเศรษฐกิจของเมียนมาเลยนะครับ เซอร์การตันกาผู้จัดการฝ่ายเมียนมาของ เอช แอนด์ เอ็ม บอกว่าทางบริษัทจะยังไม่ตัดสินใจใช้มาตรการอื่นนอกจากระงับคำสั่งซื้อนะครับเนื่องจากตอนนี้ยังมีการลงทุนอยู่ในเมียนมาอย่างไรก็ตามก็ได้มีการพูดคุยหารือกับตัวแทนขององค์กรสิทธิมนุษยชนตัวแทนของสหประชาชาติเพื่อจะนำมาใช้ประกอบการตัดสินใจสำหรับสถานการณ์การลงทุนระยะยาวในเมียนมาด้วยนะครับนี่ก็เป็นท่าทีทั้งของในส่วนของรัฐบาลแล้วก็ส่วนของบริษัทต่างๆที่มีธุรกิจอยู่ในเมียนมานะครับซึ่งก็คงจะต้องตามมาต่อเนื่องนะครับสำหรับเรื่องนี้ นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้คนติดตามแล้วก็พูดถึงกันมากเลยนะครับถือว่าเป็นวาระระดับโลกเลยก็คือการสัมภาษณ์พิเศษของเจ้าชายแฮร์รี่กับเมแกนเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเวลาสองชั่วโมงให้สัมภาษณ์กับพิธีกรโอปราห์วินฟรี แล้วก็เกิดกระแส กระแสไปทั่วโลกเลยซึ่ง หลายๆคนก็ตั้งคำถามว่าทางพระราชวังบักกิงแฮมหรือว่าราชวงศ์อังกฤษเนี่ยจะออกมามีท่าทีตอบโต้อย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งล่าสุดก็ออกมาแล้วมีออกมาแล้วใช่ไหมครับคุณรัฐพล
ครับหลังจากที่เงียบไปตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะครับล่าสุดนะครับสำนักพระราชวังบักกิงแฮมของอังกฤษก็ได้ออกแถลงการณ์เป็นครั้งแรก เกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของเจ้าชายแฮร์รี่แล้วก็เมแกนในรายการของโอปราห์นะครับ ที่สะท้อนถึงประ, ประสบการณ์ที่ทั้งคู่บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายในรั้ววังอังกฤษแล้วก็ได้ออกอากาศไปทั่วโลกแล้วนะครับ สำนักพระราชวังบักกิงแฮมนั้นค่อนข้างจะประหยัดถ้อยคำในแถลงการณ์ล่าสุดนี้นะครับโดยบอกว่าสมาชิกพระราชวงศ์ทุกพระองค์นั้นรู้สึกเสียพระทัยที่ได้รับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นต่อแฮร์รี่แล้วก็เมแกนในระยะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ระบุนะครับว่าประเด็นที่ถูกกล่าวขึ้นโดยเฉพาะเรื่องเชื้อชาตินั้นเป็นสิ่งที่กังวลอย่างยิ่งแล้วก็จะต้องรับไปหารืออย่างจริงจังเป็นการภายในนะฮะ
ครับ
และว่าทั้งคู่นั้นรวมทั้งอาชีซึ่งก็เป็นบุตรของแฮร์รี่กับเมแกนเป็นที่รักยิ่งของสมาชิกพระราชวงศ์ทุกพระองค์นะครับ บทสัมภาษณ์ในวันอาทิตย์นะครับมีความยาวสองชั่วโมงครับที่โอปราห์วินฟรีนั้นเป็นผู้สัมภาษณ์เจ้าชายแฮร์รี่แล้วก็เมแกน ออกอากาศไปเมื่อวันที่วันอาทิตย์ที่สหรัฐนะครับ แล้วก็ ดยุค และก็ Duchess แห่ง ซัสเซ็กซ์ ก็ได้เผยแพร่ภาพ เอ่อ แล้วก็สะท้อนถึงประสบการณ์ที่ไม่ค่อยจะสวยงามในรั้วในวัง ซึ่งมีสะท้อนถึงความเย็นชาแล้วก็ไร้ความห่วงหาปราณีนะฮะ รวมทั้งทำให้ผู้พวกเขานั้นต้องหนีออกมาจากชีวิตแบบนั้นนะฮะ ยอดคนดูนี่เยอะมากคุณทรงพจน์
ครับ
รายการดังกล่าวนั้นมียอดผู้ชม สิบเจ็ด ล้าน หนึ่งแสนคนในวันที่ออกอากาศตามเวลาสหรัฐ และอีก สิบสอง ล้านคนที่อังกฤษนะครับ ถือเป็นการสัมภาษณ์แบบเปิดอกจากสมาชิกพระราชวงศ์อังกฤษที่มีผู้ติดตามมากที่สุดนะครับ นับ นับตั้งแต่การสัมภาษณ์พิเศษของเจ้าหญิงไดอาน่า ก็คือพระมารดาของเจ้าชายแฮร์รี่ ที่เคยออกมาพูดถึงความล้มเหลวในชีวิตสมรสของเธอกับเจ้าฟ้าชายชาลส์เมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครั้งนั้นนั้นมีผู้ติดตามในอังกฤษนะครับสูงเป็นประวัติการณ์คือมากกว่า ยี่สิบสอง ล้านคนครับ
ครับขอบคุณครับคุณณัฐพลต้องเรียกว่าส่งแรงสั่นสะเทือนไม่ใช่แค่เฉพาะราชวงศ์อังกฤษแต่ว่าไปในหลายๆประเทศเลยครับสำหรับคนที่ติดตามเรื่องนี้นะครับก็อยากจะติดตามกันต่อไปนะครับ <laughs> ว่าจะจะออกมาเป็นอย่างไรหรือว่าจะมีบทสรุปหรือไม่อย่างไรนะครับไปต่อกันที่เรื่องเทคโนโลยีกันบ้างนะครับ Twitter ก็เป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับแต่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าทวีตเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีการลงนามหรือว่าซื้อขายทวีตของคนที่ทวีตใน Twitter นะครับ แจ็ค ดอร์ซี่ ซี อี โอ ของบริษัท Twitter นำทวีตแรกของเขาซึ่งเป็นทวีตแรกของโลกด้วยนะฮะออกประมูลเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้ประมูลไปนะครับในราคาสองล้านดอลลาร์ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณหกสิบล้านบาทนะครับทวีตแรกของแจ็ค ดอร์ซี่นะครับมีเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม สองพันหก นะครับประมาณสิบห้าปีที่แล้วมีข้อความว่า just setting up my Twitter หรือว่ากำลังติดตั้ง Twitter เป็นทวีตที่ออกมาตอนแรกเหมือนกับว่ากำลังทดสอบระบบของเขานั่นเองนะครับโดยสำนักข่าว เอ เอฟ พี บอกนะครับว่ามีผู้ที่ยินดีจ่ายเงินสองล้านดอลลาร์ก็คือจัสตินซันนะครับคนนี้เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Tron ซึ่งเป็นเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับที่ใช้ในธุรกรรมเงินดิจิทัลแล้วก็เป็นประธานบริษัทสตรีมมิ่งออนไลน์ BitTorrent ด้วยนะครับ แจ็คจัสตินซันเนี่ยก่อนหน้านี้เคยจ่ายเงินสี่ล้านหกแสนดอลลาร์เพื่อให้ได้สิทธิ์ในการรับประทานอาหารกลางวันกับมหาเศรษฐีอเมริกันวอร์เรน บัฟเฟตต์ด้วยนะครับซึ่ง คล้ายๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าการซื้อขายทวีตเนี่ยทำได้อย่างไรนะครับก็เป็นการผู้ซื้อเนี่ยจ่ายเงินเพื่อให้ได้ใบรับรองดิจิตอลนะครับสำหรับข้อความนั้นๆโดยมีการลงนามแล้วก็เซ็นชื่อโดยผู้ที่เป็นคนทวีตข้อความดังกล่าวผ่านตลาดออนไลน์นะครับชื่อว่า Valuables นะครับซึ่งใช้สำหรับซื้อขาย Twitter โดยเฉพาะซื้อขายทวีตโดยเฉพาะนะครับ ในกรณีของแจ็คดอร์ซี่นะครับทวีตแรกของเขานี่จะยังคงสามารถมองเห็นได้ใน Twitter นะครับสำหรับใครที่อยากเข้าไปดูนะครับแล้วนายซันเนี่ยจะเป็นผู้ได้สิทธิ์ในการครอบครองทวีตที่ว่านี้นะครับ ก็ เป็น <laughs> เรื่องของการเงินที่หลายๆคนก็คงจะต้องทำความเข้าใจกันอีกเยอะนะครับเรื่องของการซื้อขายทวีต ไปกันต่อ
ทำเป็นแต่แคปหน้าจอครับ
<laughs> ใช่ใช่ <laughs> แล้วก็ส่งแชร์กันใช่ไหมเหมือนกัน อ่ะไปกันต่อนะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า บ้างนะครับหลายๆธุรกิจหลายๆพิพิธภัณฑ์ทั่วโลกก็ได้รับผลกระทบนะครับปรับปรุงต้องปิดกันไป พิพิธภัณฑ์ลูฟซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็คนรู้จักมากที่สุดในโลกนี่ฮะก็แน่นอนก็มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ในช่วงการระบาดของโควิดด้วยเชิญครับคุณคมสันสำหรับเรื่องนี้
ครับผมสถานที่สาธารณะหลายแห่งทั่วโลกยังคงปิดอยู่นะครับรวมถึงพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับเพื่อที่จะลดความเสี่ยงการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า ครับอย่างที่คุณทรงพจน์เกริ่นกันไว้นะครับว่าพิพิธภัณฑ์รูฟก็ปิดมาสักพักแล้วนะครับโดยล่าสุดปิดไปเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาสถานที่แห่งนี้เป็นจุดที่หลายคนฝันนะครับว่าสักวันจะต้องไปเยี่ยมชมให้ได้ครับคุณผู้ชมอาจจะเคยผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับกับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ที่มีสถาปัตยกรรมภายนอกครับเป็นรูปทรงพีระมิดที่สร้างจากกระจกแล้วก็โลหะนะครับที่สำคัญพิพิธภัณฑ์รูฟยังเป็นหนึ่งในฉากสำคัญของภาพยนตร์ชื่อดังครับอย่างรหัสลับดาวินชีหรือว่า The Da Vinci Code อีกด้วย ภายในที่นี่ครับก็จะมีศิลปะเลื่องชื่ออย่างมากมายเลยครับอย่างเช่นภาพวาดของโมนาลิซานะครับที่มีอายุราวห้าร้อยสิบแปดปีรูปปั้นเทพีวีนัสเดอไมโลนะครับรวมถึงโบราณวัตถุจากอียิปต์ครับที่จัดแสดงไว้ในห้องที่เป็นสุสานฝังศพอียิปต์โบราณของเอเคทูเทปนะครับที่มีมานานก่อนคริสตกาลถึง สองพันสี่ร้อย ปี การที่พิพิธภัณฑ์รูฟครับถูกปิดตัวชั่วคราวถือว่าเป็นสถานการณ์ที่แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยครับซึ่งทางพิพิธภัณฑ์มองว่านี่คือนาทีทองของการทำนุบำรุงพื้นที่การจัดแสดงภายใน ปกติครับที่นี่จะมีคนมาเยี่ยมชมนะครับจำนวนมากถึง สามถึงสี่ หมื่นคนต่อวันรวมๆแล้วว่ากันว่ามีคนเข้ามาเยี่ยมชมมากถึง สิบ ล้านคนต่อปีเลยทีเดียว ช่วงทำการปกติครับจะปิดแค่วันอังคารเท่านั้นทำให้หลายๆความตั้งใจที่อยากจะจัดการครับต้องถูกระงับเอาไว้ก่อนเพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆแต่ในตอนนี้ภาพที่เกิดขึ้นครับภายในพิพิธภัณฑ์รูฟเขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ราว สองร้อยห้าสิบ คนเข้ามาปฏิบัติงานเต็มเวลาเลยเพื่อที่จะซ่อมแซมจัดเรียงแล้วก็ทำความสะอาดรวมถึงมีการยกพื้นนะครับวางสายเคเบิลสำหรับระบบรักษาความปลอดภัยแบบใหม่ แต่เอาเข้าจริงๆครับการซ่อมบำรุงพื้นที่ที่มีคุณค่าทางศิลปะมหาศาลแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับต้องอาศัยทั้งความชำนาญความรู้และที่สำคัญคือใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาผนวกไว้ด้วยครับอย่างเช่นการที่จะต้องซ่อมฝาผนังเขาบอกว่าต้องศึกษารายละเอียดครับต้องตรวจว่าสีแต่ละชั้นอายุเท่าไหร่ซึ่งบางทีนะครับมีอายุย้อนกลับไปถึงศตวรรษที่สิบแปดเลยทีเดียว ทางด้านภัณฑารักษ์แผนกสิ่งประดิษฐ์อลิซาเบธเอนทัวโคนิกครับบอกกับสำนักข่าว เอ พี ว่าเธอมั่นใจนะครับว่าเมื่อพิพิธภัณฑ์กลับมาเปิดดำเนินการได้อีกครั้งผู้มาเยี่ยมชมจะได้เห็นพิพิธภัณฑ์ที่มีความงดงามมีระเบียบและที่สำคัญมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับใครที่รู้สึกว่าเดี๋ยวสถานการณ์โควิดน่าที่จะดีขึ้นก็สามารถเข้าไปเช็คดูนะครับว่าเขาจะเปิดจองให้เข้าชมอีกทีได้เมื่อไหร่ครับแต่ถ้าเกิดใครที่อดใจรอไม่ไหวครับก็อาจจะเข้าไปในเว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์นะครับหรือถ้าเกิดภาษาวัยรุ่นในวันนี้นะครับต้องใช้คำว่าเที่ยวทิปครับเพื่อที่จะชมขุมทรัพย์ทางศิลปะผ่านการทัวร์เสมือนจริงทางออนไลน์ก่อนได้นะครับคุณทรงพจน์ครับ
ครับผม อื้อฮือ ขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำนะครับ ต้อง ต้องเป็นวัยรุ่นด้วยถึงจะเข้าไปดูได้นะ
เที่ยวทิปครับผม
<laughs> เที่ยวทริปนะ โอเค ครับ อ่า เรื่องของวัย เอ่อ วัยรุ่นที่อยากจะเที่ยวในรูฟไปแล้ว คราวนี้มาที่ผู้สูงวัยบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ว่ากันว่าวัคซีนเนี่ยทำให้หลายๆอย่างเนี่ย เอ่อ มีความหวังมากขึ้นเรืองรองเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยมองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ รวมทั้งผู้สูงวัยชาวอเมริกันที่เริ่มใช้ชีวิตที่เป็นปกติมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ใช่ไหมครับ คุณรัฐพล
ครับเห็นแสงเรื่อยๆแล้วนะครับถึงความเป็นปกติที่มากขึ้นหลังจากที่คนจำนวนมากได้รับวัคซีนซึ่งจะเป็นกลุ่มผู้สูงวัยนะครับมีตัวอย่างสักสี่ตัวอย่างจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันซึ่งทำให้เรารู้จักถึงการใช้ชีวิตที่กลับมาเป็นปกติมากขึ้นของคนอเมริกันนะมีบทสัมภาษณ์จากรอยเตอร์นะครับมีผู้ที่อายุแปดสิบปีที่รัฐมิชิแกนนะครับชื่อคุณลินดาดูบรุซินนะฮะเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มกลับมาเปิดบ้านให้เพื่อนๆนั้นได้มาเล่นไพ่คิดว่าไม่น่าใช่ไพ่ตองหรือว่าไพ่นกกระจอกน่าจะเป็นไพ่ฝรั่งนะเพื่อฝึกไหวพริบกันหลังจากที่กิจกรรมนี้ที่ทำมาเป็นทุกสัปดาห์เนี่ยต้องหยุดไปเมื่อปีที่แล้วนะแล้วก็กลับมาสังสรรค์อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็อดคิดถึงเพื่อนรักไม่ได้นะเธอบอกเพราะว่ามีคนหนึ่งนั้นเสียชีวิตจากโควิด
อืม
สิบเก้า ไปเมื่อปีที่แล้วแล้วก็
ครับ
ภาพสุดท้ายที่ได้เห็นเพื่อนผู้นี้ก็คือว่าถ่ายทอดงานศพแบบออนไลน์ทางวิดีโอนะครับ อีกคนหนึ่งนะก็คือคุณลอนนี่ฮานาวเวอร์จากรัฐนิวเจอร์ซีย์กับภรรยาเบธคู่นี้เนี่ย ตัวฝ่ายชายอายุแปดสิบห้าปีแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่สัปดาห์นี้นะจะได้ไปเยี่ยมลูกสาวที่รัฐฟลอริดานะครอบครัวนี้ไม่ได้พบกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาตั้งแต่ Thanksgiving หรือว่าวันขอบคุณพระเจ้าเมื่อสองปีก่อนนะและเหตุการณ์นี้เนี่ยเหตุการณ์ที่ไม่ได้เจอหน้ากันเนี่ยทำให้ปีที่แล้วทั้งสองต้องอยู่เพียงลำพังในเทศกาล Thanksgiving ถือเป็นครั้งแรกที่เจอ Thanksgiving ในบรรยากาศอยู่อย่างโดดเดี่ยวในรอบห้าสิบปีเลยทีเดียวนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะที่โครงการดูแลผู้สูงอายุที่ชื่อ Pennswood Village ที่เมืองนิวทาวน์รัฐเพนซิลเวเนียนะ จากเดิมเนี่ยผู้สูงวัยต้องรับประทานอาหารเพียงลำพังในห้องพัก เป็นอาหารที่ต้องแกะห่อกระดาษสีน้ำตาลออกมาทานอย่างโดดเดี่ยว แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มเปิดพื้นที่โต๊ะส่วนกลางนะฮะ ต้องระวังเหมือนกันว่ารักษาจำนวนผู้ร่วมโต๊ะไม่ให้เกินสี่คนตามมาตรการที่เฝ้าระวังอยู่นะฮะ
ครับ
ผู้สูงอายุบางคนบอกอยู่มา เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้วก็ไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นกับอาหารกลางวันถึงขนาดนี้นะ เพราะว่าจะได้กลับมาเห็นหน้าเพื่อนฝูงแล้วก็สังสรรค์นะ แต่ก็มีคนที่ระวัดระมัดระวังเป็นพิเศษนะ อย่างเช่น มีคนหนึ่งที่อยู่ในนิวยอร์กนะ อาลีน ชิเมล บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่อยากเจอเพื่อนบางคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะ แล้วก็ยังจะไม่ไปโรงภาพยนตร์
อืม
แล้วก็ยังจะไม่ไปรับประทานอาหารแบบที่ต้องนั่งโต๊ะในร้านนะ ผู้นี้เป็นผู้สูงวัยที่ยังระมัดระวังอยู่นะ
อืม
ความระมัดระวังก็ยังคงมีเหตุผลนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเองก็ยังบอกว่าจะกาดตกแบบไม่ระวังเลยก็ไม่ได้นะ ผู้เชี่ยวชาญกำลังหาข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าประสิทธิภาพของวัคซีนที่ว่าดีสำหรับวัคซีนสำหรับเชื้อที่ใช้ทดลองนั้นจะยังคงใช้ได้กับเชื้อที่กลายพันธุ์หรือไม่ นั่นก็ยังมีเครื่องหมายคำถามในเรื่องนี้นะ มาดูตัวเลขกันนะครับ ว่าตอนนี้คนอเมริกันฉีดวัคซีนไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มี หกสิบ ล้านคนหรือว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอเมริกันที่ได้รับวัคซีนไปแล้วอย่างน้อย หนึ่ง โดสนะ ตามข้อมูลของ ซี ดี ซี อเมริกัน และเกือบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนกลุ่มนี้ก็คือผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปครับคุณทรงพจน์
อืมครับ ก็ต้องบอกว่ารายการวันนี้ก็เต็มไปด้วยความหวังนะครับ ความหวังที่เกิดจากวัคซีน ความหวังของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่จะกลับมาเปิดอีกครั้ง แล้วก็ความหวังของคนเล่น Twitter ที่จะขายทวีตของตัวเองด้วย <laughs> ครับ ก็ ลากันไปเลยนะครับสำหรับรายการวันนี้ผมทรงพจน์สุภาผลและพบกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ